สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแน
มาหลายห้อง
ล
โอ้
โอ้โห ถึงกับอึ้งเลยนะคะ นี่นะคะบ้านนี่นะคะ ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ โอ้โหนี่ค่ะ1 2 3 4เอาไหนว่ามี10ไง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอ้10ห้องนะ10ห้องนะ
มี 10ห้องมี10 เดินเข้ามาห้องน้ำ
อ๋อ
เดินเข้ามา
นี่นะ ดูนะ
เข้าห้องแรก
โอ้โห
เข้าห้องแรกภาษาเข้าห้องแรก
แถวละ5 ห้องไงสี่
นี่ค่ะมีเอานั่งเลยนั่งให้โลกจำ
สาธิต
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปวดเข่า
นั่งให้โลกจำเลยค่ะ
โอ
พูดเข่าบ่ได้ติโอ้
้ โอ้เฮ้ย
โหแข็งแรงแข็งแรง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
อาดาด้าลองยองมั่ง
อันนี้ของเด็กหรือของผู้ใหญ่
ดาด้าลองยองมั่ง ยองมั่งสิ
นี่ เดี๋ยวนั่งนี้ก่อน
เอาแบบค่อยสิ
เอา
เอาแบบนั้นแล้วแข้งขาจะใหญ่ขนาดไหน
แบบนี้ก่อน
แบบนี้ค่อยสบายมากเลยนะ
อ้าว เออเออ
เอาแบบนี้ก่อนเอา
เออ
เพราะว่าค่อยเวลาเข้าห้องน้ำค่อยก็จะ
เออ <laughs> โอ้ถนัดถนัดนะ
โอ้ ยมันเมื่อยนะมันเมื่อยเด้มันเมื่อย
เอ้าจริงค่อยเข้าห้องน้ำทุกวันค่อยก็ทำแบบนี้แหละ
เออ
เหรอแล้วค่อยก็ตอบคอมเมนต์ไป
กรุณาถอดรองเท้าด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าใส่ได้ใส่ได้
เต็ม
ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาย้ายแนวแล้วไม่เป็นไร
เขาบอกว่าใส่ขึ้นมาได้ก่อน
ห้องนี้ก็จะใช้ได้
อุ้ยนี่ไงมีสองดีเลยเนาะ
นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ FC ห้องน้ำฮือฮาห้องน้ำใหม่นะคะ
นี่ สมมติว่าเราเข้าห้องน้ำนะ
รีวิวว้านี่นะค่อยรู้แล้วเมื่อกี้นี้
ตัวอย่างนะตัวอย่าง
นี่
โทรศัพท์ต้องนั่งแบบนี้
ทำงานไปด้วยนะคือเราไม่เคยหยุดทำงานนะเราขยันนะ
ใช่ ขยันนะ
เราขยันเราไม่เคยทำเราไม่เคยหยุดทำงานนะ
แม้
นี่นะคะ FC
กระทั่งนั่งห้องน้ำก็ยังขยัน
ชักโครกนะคะ
ใช่ เข้าห้องน้ำก็ไม่เคยว่า
ช่างทำเร็วมากเลยนะคะ FC โอ้โหนี่ฮะ
เสือเอาข้าวมานั่งกินในห้องน้ำใหม่ด้วย
โอ้โห
นี่แอนจะบอกให้นะแม้แต่เวลานอนก็
ต่อไปก็จะกั้น
เออ
โอ
จริง
้ เดี๋ยว
ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ
หยิบที่ฉีดด้วย หยิบที่ฉีด
นะ
หยิบที่ฉีดก้นออกมา
มาดู
หยิบที่ฉีดก้น
สาดลงมาข้างหน้าสาดลงมาข้างหน้า
โอ๊ยคิดว่ายังไม่มีนะ
มันมีน้ำแล้ว
โอ้
โอ้
พี่น้อง
ฉีดเต็ม
นี่นะคะ FC ฝั่งนี้ก็มีโถ 1
FC FC เดี๋ยว
2นะคะฝั่งนี้ก็มีนั่งยองๆนะคะ2ห้องนะคะ FC
เอ๊ะไม่ได้แกล้ง้ป้าดานะ
โอ นี่นะคะ โอ้โห
คือเราไม่รู้ว่ามันมีน้ำหรือไม่แต่ไม่มี
นะบ้าบ้าแต่นาทีไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าห้องน้ำนี่นะคะเรารีวิวเสร็จแล้วดีใจเย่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 ห้องน้ำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อ้าวเร็วๆพูดหน่อยสิ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
โอ้ดีใจ
ก็สวยม เลยนะคะ
ห้องน้ำใหม่
สวย
อ่า
อลังการ
โอ
ตูดอึ่งไห้ม
ไม่จูด
สุดจริง
นี่แหละตูดอึ่งของแท้ยะ
เอ
เหรอ
เออ
อนี่นะ
ตู
เอ
สิ
โอ้
อ
ดูพื้นนะ สวยมากป้าแต่เลือกพื้นเอง
นะ โอ้โห นี่นี่
กระเบื้องลายนี้สวยมากเลือก
ป้า
นี่
เองป้าเลือกเอง
ออนไลน์
เดี๋ยวใครจะจับให้เราจะทดสอบ
นี่เหรอ
นี่
เราจะทดสอบนั่ง
อ๋อลายกระเบื้องป้าเป็นคนเลือกเอง
เราจะทดสอบนั่งมาย่ามา
นี่
อ๋ออันนี้มันเป็นแค่รอยปูนใช่ไหม
เสื
เอ
อ๋อนี่ไง
อ
อตะลึงของเด็กของเด็ก
ถ้าล้างแล้วมันจะสะอาดสวยเป็นแบบนั้นเลย
อันนี้เอาไว้ให้เอมิน้อย
ของเด็กนั่น
อ๋ออันนี้เป็นโถชักโครกของเด็กน้อย
เออเออ
มีของเด็กด้วย
โอ้
เด็ก
โห
ห้องแรกเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เนี่ยเนี่ย
เอาไหนล่ะ
เนี่ย
คืออันนี้เขาออกแบบดีมากเลยนะของ
นี่นะ
เขาจำเป็นใช่ไหม
เด็กต้องอยู่ริมริมสุดอย่างนี้
ยาชี เดี๋ยวเขาจะทดสอบ
นี่นะสิ
แล้วก็ของสวบางคนนั่งชักโครกแบบนั้นไม่เป็นไง นี่
ไม่เป็นแล้วใช่ไหม
แต่ป้าไทยบ้านเป็นนะ
ใช่ บางคนเขาไม่ชิน
เอา
อะไรมาหอมแท้
เดี๋ยวเราขอเนี่ยเข้าห้องน้ำนะ
อะไรนะ เอออะ นั่งแบบนั้นเหรอ
ฮะ
พอดีก็แอนเลย
นั่งแบบนี้ผิดวิธีใช่ไหม
ผิด
พอดีเลย
ผิด ผิด
ผิด ไม่มันมืด
นั่งแบบนี้โลกไม่จำ
ถูกแล้วแอนนั่งแบบนี้แหละ
ถูกแล้วใช่ไหม FC
เออ
กล้องอยู่ทางนี้กล้อง
<laughs>
อ๋อนั่งนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้
เออ
มาถึงปุ๊บนั่งนี้เลยเนาะ
เออ
แล้วก็ฉีดเลยเนาะ
ฉีดเลยลองฉีดแบบป้าดาหน่อย
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวมันป้าดา
ลองดูสิน้ำมันมาน้ำไหลไฟสว่างไหมลองดูสิ
ฮะ
ย่ามีทั้งหมดกี่ห้องเนี่ย
ลองดูว่าน้ำไหลไฟสว่างหรือเปล่า
นี่ ก็พื้นก็สวยมากเลยนะคะ
ทั้งหมดมีกี่ห้องครับ
เมื่อกี้ป้าดาทำให้ดู
10 ห้องนะ
เออนี่
แล้ว
ห้องเด็กหนึ่ง
นะสิ
ห้องเด็กห้องเด็ก
นี่คือ
โอ้สวย
แบบ
วิธีที่นั่งให้ถูก
มาก
2นะฮะแล้วก็
เหรอ
เออ
อุ้ยมันนั่งไม่ได้
ยอมนะ
FC มันติด
นั่งแบบนี้ คนบ้านนอกน่ะค่อยไม่เคย
ติด
ไม่เป็นใช่บางคนเขาไม่เป็น
มี ค่อยแบบนี้
เสือ
เขานั่งชักแบบนี้
เลยนะ
เอา
แบบนี้ของไม่มีไหม
ไม่แตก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 
เหรอ
แปลกนะนั่งแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
เออมีสิทธิ์ที่จะหายได้
มันรับเราไม่ไหว
บางทีน่ะ
ผู้เฒ่า
บ้านนอกค่อยไม่เคย
อ่ะ
จริง
ก็ต้องปีนเข้าไปเอาคนใช้แบบนี้แล้ว
อย่าฮือฮา
สมัยค่อยทำงานอยู่ที่ห้างเหมือนกัน
มีงานให้ทำนะ โถส้วมอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำอ้าวเห็นร่องรอยเลยก็นั่งอยู่บนชักโครก
เออ เห็นไหมคะ นะ
เห็นรอยเท้า
ก็ต้องมีงานให้ทำนะ
เขาก็งงว่า
เนี่ย
ทำยังไงวะเขาก็ต้องขึ้นแบบเหมือนค่อยนี่แหละ
ก็ โถส้วมเรียบร้อย
หรือว่าจะถอยรถค่อย
เรื่องยาง
นี่
นี่แหละ
แถวนี้ชักโครกหมดเลยนะคะก็จะมี
โอ้ ชักโครกหมดเลยนะ
นี่
โอ้นะ
เนี่ย
10 ห้องนะ
สวย
แบบยอง
FC เดินเข้ามา
พอล้างห้องน้ำอย่างนี้แล้วนะผมจะเห็นสี
สวยมาก
เนี่ย
กระเบื้องแบบนี้นะนี่
นี่
สีที่ถูกต้องนะนี่มีผ้าปูดู
โอ้โห
ได้เรายังไม่ทำความสะอาด
เราลองเรียบร้อยเนาะ
ลงเรียบร้อยลงเรียบร้อย
ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยนะ
ระบบน้ำดูนะ
ค่อยพลิกสีอีกเดียว
FC ดูระบบน้ำนะ
มาลงมือ
นี่ว้าสุดยอดเลย
ผู้หญิง
อ่า
ผู้หญิงห้องน้ำผู้หญิงทั้งหมดเลย 10 ห้อง
ว้า สุดยอด
ทั้งหมดครับ
ผู้ชายจะใช้ห้องนู้น
กินข้าวเลย
เสือ
อืม
ฮะ
ลุงยังพาเรากินข้าวห้องน้ำ
อืม
สมัยก่อนลุงจะพาเรามานั่งกิน
นี่
กินยังไงให้โลก
ข้าวที่นี่เลย
พากินข้าวห้องน้ำนี่
จำ
ที่เราทำงาน ไม่บางที กำลังหิวข้าวนะมันเกิดปวดท้องกระทันหันนะ
ไม่เมื่อกี้เราอยู่ในครัวกำลังต้มมาม่ากิน
เราก็ถือมาเลย ยกถ้วยมาเลย
ได้ยินเสียงฮือฮาฮือฮา
เออ
<laughs> เออรีบมา
เฮ้ยทำไมน้ำไหลไม่หยุด
เอ้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
แซ่บหลาย
อืม
เฮ้ย
มันอร่อย
เสียงน้ำตกที่ไหน
เออมีเสียงน้ำตกด้วยเหรอ
โอ้ได้บรรยากาศเลยจ้ะ
โอ้บรรยากาศน่ากินนะดู
วิวสวยมากเลยอย่างเงี้ยเลยดูทุ่งนาความจริงเราจะทำแค่นี้ก็พอเนาะ
โอ้ยอยาก
ทำแค่นี้ก็พอไม่ต้องกั้น
ไม่เป็นไรมาจากไหนก็ได้
ฮะ
ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องบังเหรอ
เออ
ไม่ต้องมีอะไรบังเลยเหรอ
เออ
ป้าในบ้านเสนอก่อน
ทำไมนี้
เนาะ
แล้วเวลานั่งทำงานต่างอย่างนี้นะ ไม่มีให้เห็น
อืม
ถ้าเสือพอได้อยู่นะแต่มันเป็นเราได้บาทีนะ
อืม
ถ้าในบ้าน
อืมฮะ
ถ้าเป็นเสือพอได้อยู่นะ
แปดยัง
เออ
แต่ถ้าเป็นเราทำไงล่ะ
แปดยัง
เอา
ห้องน้ำนะห้องน้ำนี่
หลับตาใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟ
โอ้ยห้าเองเหรอ
มี ย่า ย่า มีอันนี้ไม่มีที่บิดแบบนี้
ไม่มีอะไรอ่ะ
นี่
สบายเลย
นี่ที่กดน้ำเนี่ยอันนี้ไม่มี
อืม
อันนี้เดี๋ยว
คนละรุ่น
น้ำมันค้างตรงไหนดูดิ
มาคนละรุ่นกัน
โอ
คนละแบบคน้ละอย่าง
นี่
ข้างบนกับกดข้าง
น่าจะรุ่นที่เราอยากได้เหมือนกันมันอาจจะหมดสต็อก
เออ
ไม่เอาหลายๆอย่างไง บางคน
อืม
เฮ้ย
ไม่รู้จะกดข้างบนไง
หรือว่าเราจะกินหมูกระทะฉลองห้องน้ำใหม่
อืม
ไม่ได้เลี้ยง
เฮ้ย
เวลาเลี้ยงเซอร์ไพรส์
อืมอืมอืม อืม
ฉลองได้มาอะไรนะจักรยานไฟฟ้า
เซอร์ไพรส์ของขวัญ
เออนะ
ถูก
ดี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 
ไก่3 เดือน
<laughs>
โอ้ย
อ่ะนี่นะคะสีสวยมากเลยเอาอันนี้มันทำไมมีน้ำซึมแบบนี้ เนี่ย
ไม่ให้เขาลองสี
เหรอ เหรอเออนะ
เขาลองสีเฉยๆอันที่เป็นรอยคราบน้ำอ่ะไม่ได้เป็นอะไร
เออ นะคะ เออสวยมากเลยนะคะ FC คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แค่เราได้
เฮฮาใหม่ ดีใจห้องน้ำใหม่
ไหนขอทำหน้าดีใจหน่อยสิ ขอทำหน้าดีใจหน่อยสิ
เดี๋ยวเราก็ ความดี